โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ส่งมอบบิบสนับสนุนกิจกรรมวิ่งไปวิ่งกันฟันรันหน้าทอน เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2568 นายวิสารบรมธนรัตน์ ประธานคณะกรรมการชุมชนหน้าอำเภอ พร้อมด้วยคณะกรรมการชุมชนหน้าทอน คณะกรรมการชุมชนศาลเจ้าหน้าทอน คณะกรรมการชุมชนท่าเรือหน้าทอน คณะกรรมการชุมชนพรุกรรม และคณะกรรมการชุมชนสะพานหยี ได้ให้การต้อนรับนางกิรติยาบุญสา หัวหน้าการตลาดโรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ได้มามอบบิบสำหรับจัดการจัดกิจกรรมวิ่งเพื่อสุขภาพ ภายใต้ชื่อไปวิ่งกันฟันรันหน้าทอนครั้งที่ 4 สำหรับการจัดกิจกรรมวิ่งไปวิ่งกันฟันรันหน้าทอน คณะกรรมการชุมชนหมู่ที่ 3 ตำบลอ่างทองทั้ง 6 ชุมชน ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมครั้งนี้ซึ่งเป็นครั้งที่ 4 ทั้งนี้เพื่อเป็นกิจกรรมที่ร่วมฉลองวันคริสต์มาสด้วยการเชิญชวนทุกคนออกจากบ้านมาออกกำลังกาย เพื่อมอบสุขภาพที่ดีให้กับตนเอง ซึ่งจากการจัดกิจกรรมไปวิ่งกันฟันรันหน้าทอน ได้รับความร่วมมือทั้งคนในชุมชน และนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ได้นำครอบครัวมาร่วมกิจกรรม ซึ่งได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดี จากโรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย สายการบินบางกอกแอร์เวย์ส เซเว่นอีเลฟเว่น และร้านค้าต่างๆ ได้ให้การสนับสนุนทำให้ทั้ง 3 ครั้งที่จัดกิจกรรมประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี และกิจกรรมไปวิ่งกันฟันรันหน้าทอนครั้งที่ 4 กำหนดจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 21 ธันวาคม 2568 ณ ลานจอดรถท่าเทียบเรือหน้าทอน มาร่วมลุ้นรางวัลตั๋วเครื่องบินจากสายการบินบางกอกแอร์เวย์ส และรางวัลอื่นๆ อีกมากมายภายในกิจกรรม
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน